สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้มาเจอกับกัน Maruko วันนี้ Maruko จะมาทำแต่งหน้าเค้กกันค่ะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ก็คือ นี่อิจิโกะ อิจิโกะก็คืออ่าสตรอเบอรี่แล้วก็ นามะครีมก็จะเป็นครีมที่ใช้แต่งหน้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออ่าวันนี้ Maruko ไม่ได้ทำค่ะ ก็คือซื้อมาจากที่ร้านเลย ก็จะเป็นเค้กสำเร็จแล้ว ให้เรามาแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ ก็วันนี้ Maruko ก็มีอุปกรณ์อยู่แค่นี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้าเค้กกันเลย ก็ ก็จะแต่งหน้าแบบง่ายๆ อันนี้ก็จะไม่ไม่ยากเท่าไหร่ก็เห็นในอ่าที่เขาก็คือจะเป็นแบบแกะออกมาแล้วก็บีบได้เลย แล้วก็จะเป็นอิจิโกะที่เราซื้อมาก็คือเป็นสตรอเบอรี่ก็คือสามารถหั่นแล้วก็ใช้ได้เลย ก็ไม่ยากค่ะ ก็เริ่มกันเลยค่ะ นี่เค้กที่เราได้มาก็จะเป็นเค้กสำเร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาออกมา เอาออกมาแล้วเราก็จะทำการ เขาจะมีมาให้เราสองแผ่นนะคะ ในนี้เขาจะมีมาให้เราสองแผ่นก็แผ่นบนแล้วก็แผ่นล่าง ก็อันดับแรกเราก็จะใช้แผ่นล่างก่อน เราก็เก็บใส่กล่องไว้ ก็แกะค่ะ นามินามะอ่าแล้วเราก็จะใช้นามะครีม แกะค่ะ นามะครีมที่ได้ก็จะเป็นนามะครีมแบบสำเร็จรูป ก็คือแกะจุกออกมาก็ใช้ได้เลยค่ะ ก็มีที่อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าลองทำครั้งแรกค่ะ เขาบอกว่าให้เกลี่ย แบบนี้ให้รอบ แล้วเราก็จะทำการเกลี่ยค่ะ เกลี่ย เราก็ใช้ขนมปังอีกชิ้นหนึ่งโปะค่ะ โปะหน้า แล้วก็กดค่ะ กดนะคะ กดให้แน่นๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดการตรงหน้าครีมค่ะ ก็ Maruko ก็ปาดได้ประมาณเท่านี้แล้ว ก็ทำอะไรต่อ <laughs> อันนี้คือ ที่อยู่ข้างด้านใน ที่เขาเหลือเมื่อกี้ เนี่ยน้ำมะครีมเหลืออยู่แค่นี้เอง ไม่พอแน่เลยค่ะ ทำไงดีอะ จะออกไปซื้อก็ไปขี้เกียจไปแล้วก็ใส่น้ำมะครีมน้อยนิดนึงเนาะ ก็ที่เหลือนี้ก็กะว่าจะเอาไว้แต่งหน้าเขาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าได้สักประมาณแค่ไหนเนาะ ก็อร่อย ก็เราก็ได้แล้วก็เราเราจะจัดการแต่งหน้าตรงนี้กับตรงนี้ให้มันเข้ากัน Maruko จะใส่เป็นหนึ่งลูกเลยดีไหม หนึ่งลูกจ้อนจ้อนจ้อนสีเลยดีไหม หรือว่าเขาจะใหญ่ไปหรือเปล่า อืม น้ำมาครีมมันเหลืออยู่แค่นี้ เอายังไงดี สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ลูก ลูกใหญ่มาก ก็เดี๋ยวขอจัดการตัดหัวน้องสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ก็จะได้ นี่ชุบก็ที่บ้านมีอยู่กันสามคน ก็น่าจะใส่หนึ่ง สอง สามเลยดีไหม หรือว่าใส่คู่กันหกเลย ถ้าใส่หนึ่ง สอง เดี๋ยวขอจิ้มไว้ก่อนนะคะ ถ้าใส่ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม ก็คนละชิ้น ก็เอาแบบนี้ดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหมุนก้นหอยกัน หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย ขอให้พอ ขอให้พอ หนึ่ง สอง ก่อนนะ สาม หนึ่ง สอง อันสุดท้ายนี่ ใหญ่นิดนึงเนาะ โอเค ได้ละ ก็เราจะตกแต่งเนี่ยใหญ่ไปไหม ใหญ่เลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ให้เขาใหญ่แบบนี้เลยดีกว่า นี่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ใหญ่เวอร์วังอลังการมาก อลังการงานสร้าง เสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยช็อกโกะดีไหม ช็อกโกะก็สาม อันนี้ก็คือช็อกช็อกโกแลตธรรมดานะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าคนที่ไม่มีฝีมือในการทำอาหารที่สุดในโลก <laughs> ก็ได้แล้ว ออกมาก็จะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เค้กที่ Maruko ทำ อายไหม ถามว่าอายไหม <laughs> ไม่มีฝีมือในการทำอาหารเลย ไม่สวยนะคะ ไม่ใส่ดีกว่า ก็ ที่เหลือก็จะจัดแต่งหน้าเขาซะหน่อย จัดจัดนิดนึง สวย น่าเสียดายจังนะมาครีมมันไม่พอค่ะ ก็ได้แค่นี้จริงๆ ได้แค่นี้จริงๆค่ะเพื่อนๆ ก็ช็อกโกได้อีกหนึ่งชิ้น โอเค ไหวไหม เวอร์วังอลังการค่ะ อันนี้ก็แต่งหน้าเขาให้ซะหน่อยให้เขาสวยงาม โอเค ถึงตัวจะไม่ได้ไปอยู่ในเค้ก แต่ตัวก็มีส่วนร่วมในเค้กนะจ๊ะ นะจ๊ะ แค่แต่งหน้านะคะ ยังเละขนาดนี้ถ้าทำให้ทานได้จริงๆ มันจะเละขนาดไหน โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ได้แล้วนะคะเค้ก เค้กที่ Maruko แต่งหน้า <laughs> ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> เค้กฝีมือของกัน Maruko ค่ะ โอเค วันนี้อ่าทำแต่งหน้าครั้งแรก ก็ให้อภัยกันหน่อยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้ว Maruko จะมาแก้ตัวใหม่ จะขอเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆที่เขาเคยลงไว้ให้ดูกัน แล้วจะเอามาแต่งใหม่นะคะ รอบนี้ได้แค่นี้จริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ